เป็นลิขิตสวรรค์ ที่กำหนดลงมา ให้พระผู้เป็น7 ปีและ7 เดือน จะเกิดอีกกี่ภพ ก็ยังต้องเป็น คำลอยอยู่บนฟ้าส่องแสงลงมา ให้สวยงาม โอพรพรหมใดๆที่เกิดขึ้นในใจ ให้มองเห็นธรรม คำลอยอยู่บนฟ้าส่องแสงลงมา ให้สวยงาม ให้ใจ ลึกซึ้งขึ้นมา ด้วยแสงชี้ทางส่องใจ หมู่มวล ไม่สิ้นหนทางมีพระผู้เห็นทางให้ก้าวตามต่อไป
เมื่อเศรษฐีใหญ่ทั้งสามแห่งเมืองโกสัมพี ได้มีโอกาสไปสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ทำให้เศรษฐีทั้งสามบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน
พระบรมศาสดา ข้าพเจ้าทั้งสาม บรรลุทางแห่งธรรมแล้ว จึงใคร่อยากให้ชาวเมืองโกสัมพี มีโอกาสอย่างข้าพเจ้าทั้งสามบ้าง จึงขอกราบทูลเชิญพระองค์ ไปโปรดสัตว์ที่เมืองโกสัมพี
เราทั้งสามจะสร้างอารามถวายพระสงฆ์โดยมีพระองค์เป็นประมุข เพื่อชาวบ้านชาวเมือง จะได้มีโอกาสฟังธรรมเป็นเนื่องนิจ
พระองค์ทรงโปรดเมตตา เสด็จผลัดเปลี่ยน ไปประทับ โคสิตาราม กุกุตาราม และปาวาริการาม พระอารามทั้งสามด้วยเถิดเจ้าค่ะ
ข้าแต่ท่านเศรษฐีผู้เจริญ ข้าเป็นช่างทำดอกไม้ ถวายพระศาสดาพอสมควรแล้ว แต่ข้าไม่มีโอกาสได้ถวายภัตตาหารแด่พระพุทธเจ้าเลย ข้าใคร่ขอโอกาสถวายอาหารแด่พระพุทธองค์สักครั้งเถิด
ได้สิ เราทั้งสามยินดี เราไม่ขัดขวางการทำบุญของใครหรอก
การขัดขวางบุญมันเป็นความผิดมหันต์นะ มันจะทำส่งผลให้เราลำบากหลายร้อยเท่าเลยแหละ
ท่านพ่อเรา และท่านอาทั้งสอง ใจดีมีเมตตา ยอมยินดีในบุญของผู้อื่น ท่านไม่ต้องกังวลดอก ใช่ไหมพีพิกา
ท่านตั้งใจทำดอกไม้ถวายมานาน คราวนี้คงสมใจ
สมณะ ท่านจงถวายทานแด่พระพุทธองค์ตามใจที่ท่านปรารถนาเถิด
ท่าน ขายข้าเถิดนะ นะท่านนะ ข้าจำเป็นต้องซื้อดอกไม้จริงๆ
วันนี้ข้าได้นิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉันภัตตาหาร ดอกไม้ดีๆงดงาม ข้าได้จัดถวายพระพุทธองค์ไปหมดแล้ว
ตายจริง แล้วข้าจะทำอย่างไรล่ะท่าน ถ้าหากว่าข้าไม่มีดอกไม้กลับไปหัวข้าคงหลุดแน่
เจ้านี่ตื้อจริง แต่ข้าไม่มีดอกไม้ให้เจ้าแล้วจริงๆนะ
ดอกไม้ตั้งเยอะ พระพุทธองค์จะนำกลับพระอารามหมดหรือ
ไม่หรอก เมื่อพระพุทธเจ้ากับพระสาวกฉันภัตตาหารและแสดงพระธรรมเทศนาจนเสร็จแล้ว พระองค์ก็จะเสด็จกลับตัวเปล่า
ถ้าอย่างนั้น ดอกไม้สวยๆพวกนี้ก็เหลือนะสิ
ปกติเวลาที่พระพุทธเจ้าไปฉันบ้านเราเราก็จะแจกดอกไม้ให้ผู้ฟังธรรมเป็นทานนำกลับไปบูชา
อย่างนั้น
งั้น ข้าจะรอจนเสร็จ และข้าก็จะซื้อดอกไม้พวกนี้กลับไปเหมือนเคย
แล้วคนที่มาฟังธรรม จะเอาดอกไม้ที่ไหนกลับไปบูชา
ท่านสมานะการให้ดอกไม้หญิงผู้นี้ก็ถือว่าเป็นการทำทานเช่นกัน
นางมาซื้อดอกไม้ท่านทุกวันให้นางไปเถิด
ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถิด เจ้าจงไปนั่งฟังพระธรรมเทศนาตรงนู้นก่อน
นางคุชุตลาจึงมีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้นางบรรลุธรรมเป็นโสดาบัน และในกาลต่อมา นางได้รับการยกย่องจากองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นเอตคะทะผู้เป็นเลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในด้านการแสดงธรรม หลังจากนั้นนางขุชุตลาก็เกิดความเกรงกลัวและอายต่อบาป ด้วยเหตุที่นาง เคยทุจริตเงินซื้อดอกไม้เป็นประจำ นางจึงละเลิกจากการทุจริตนั้นเสีย
เหตุใด วันนี้เจ้าจึงได้ดอกไม้มาเยอะเพียงนี้ คุชุตลา
เพราะข้า หาซื้อมาด้วยเงินแปดกหาปณะเจ้าค่ะ
ก็เท่ากับทุกๆวันนี่
ไม่เจ้าค่ะ ด้วยปกติแล้วข้าจะยักยอกเงินไว้ครึ่งหนึ่ง แต่นับจากนี้ไปข้าจะไม่ทำอีกแล้วเจ้าค่ะ
เพราะเหตุใดกันหรือ
เพราะมันบาป
แล้วเจ้ารู้ได้อย่างใด ว่ามันเป็นบาป ใครสอนเจ้าหรือ
ด้วยข้าได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า จึงทำให้ข้าได้เกิดหิริโอตตัปปะ เกรงกลัว และละอายต่อบาปเจ้าค่ะ
งั้นเจ้าช่วยเล่าให้ข้าฟังอย่างละเอียดได้หรือไม่ คุชุตลา
นางคุชุตลาได้ถ่ายทอดพระธรรมเทศนาให้กับพระนางสามาวดีและบริวารทั้ง500คนจนทำให้พระนางสามาวดีและบริวารเกิดความเลื่อมใส
เจ้าค่ะ พระนาง พระนางทรงทำอะไร อย่านะเจ้าค่ะ
ในพระพุทธศาสนาจนบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน
พวกเจ้า รีบมาห้ามพระนางสามาวดีเร็วเข้า
อย่าห้ามข้าเลยท่านอาจารย์ ท่านเปรียบเสมือนมารดาของข้า ท่านทำให้ข้า สหาย พร้อมทั้งบริวารทั้ง500คนได้เกิดใหม่ ในแสงแห่งธรรมของพระพุทธศาสนา ต่อจากนี้ ท่านไม่ใช่คนรับใช้ของข้า แต่ท่านคืออาจารย์ของข้า
พระนางทรงทำเยี่ยงนี้ สมควรแล้วหรือเจ้าคะ
สมควรยิ่งแล้วแม่ครู พระนางสามาวดีเป็นบัณฑิต ทรงทราบดีว่าบุคคลที่รู้ธรรมนั้นมีค่าเยี่ยงใด ไม่สมควรต้องทำงานรับใช้
ขอแค่แม่ครูได้รับฟังจากพระพุทธองค์นำมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังเช่นวันนี้ก็เพียงพอแล้วนะคะนะคะแม่ครูได้โปรดเมตตาพวกเราเถอะ
ข้าจะทำเช่นนั้นได้เยี่ยงใด เพราะข้ามีหน้าที่ต้องรับใช้พระนางสามาวดี
ทำตามที่พระนางสามาวดีขอร้องเถิด
นากีต เจ้าอย่าให้ข้าทำเช่นนั้นเลย ไม่อย่างนั้นข้าจะมีบาปติดตัวอย่างมหันต์
คำสอนของพระพุทธองค์ที่ท่านได้มาถ่ายทอดนั้น มีค่ายิ่ง สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้แก่พวกเราได้ ท่านควรกระทำสิ่งที่ท่านควรเถิด
ท่านอาจารย์ ต่อจากนี้ ท่านมีหน้าที่ไปฟังเทศนาจากพระพุทธเจ้า แล้วนำกลับมาถ่ายทอดให้เรา สหายพร้อมทั้งบริวารฟังด้วยเถอะ ท่านอาจารย์ ได้โปรดเมตตาศิษย์ด้วยเถอะ
พระนางมีกิจอันใดหรือ เร่งบอกข้า หากไม่เกินความสามารถข้าทำให้ได้
ข้าและบริวาร มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอันแรงกล้า ที่จะอยากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์สักครั้งในชีวิต
แม่ครู ทูลเชิญพระศาสดาเข้ามาในวังได้ไหมเจ้าคะ
หรือไม่ก็พาพระนางสามาวดีและพวกข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่พระอาราม หรือบ้านของพระนางก็ได้เจ้าค่ะ
พระนางสามาวดี ทรงเป็นสตรีในราชวงศ์ จะไปไหนมาไหนตามอำเภอใจหาไม่ได้
จริงด้วย ข้าลืมตรงนี้ไปเลย พระนางเป็นถึงอัครมเหสี จะออกไปข้างนอกแบบนี้ เรื่องใหญ่แน่ๆเลยเจ้าค่ะ
ถ้าหากเป็นเช่นนั้น ข้าควรทำเยี่ยงใด ถึงจะได้เข้าเฝ้าพระศาสดาสักครั้ง ท่านอาจารย์ ข้าคงเกิดมาบุญน้อยนัก แม้จะได้เข้าเฝ้าพระศาสดาสักครั้ง ก็ยังไม่อาจทำได้
พระนาง ถึงแม้จะมืดมน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีทาง
ท่านอาจารย์ ท่านมีอุบายอันใดเร่งบอกข้าด้วยเถอะ
พระนางต้องเจาะรูที่ผนังห้องบรรทม ขนาดพอมองเห็นพระศาสดาและพระสาวก เวลานั้น พระพุทธองค์จะเสด็จผ่านไปรับภัตตาหารที่บ้านของเศรษฐีทั้งสาม พระนางจงนำดอกไม้ ธูป และเทียน ไปสักการะพระพุทธองค์ในเวลานั้นเถิด
อินทิรา ทำไมปราสาทของนางสามาวดี ถึงดูเงียบเหงา ราวกับไม่มีคนอยู่ ช่างน่าแปลกจริง
ไม่แปลกหรอกเจ้าค่ะท่านพี่ มันก็เป็นเฉกเช่นในทุกๆวัน
เจ้าหมายความว่าอย่างไร
ก็ หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละเจ้าค่ะ วังของนางสามาวดีเนี่ย จะเงียบเหงาราวกับป่าช้า ในทุกๆช่วงเช้า แล้วก็จะเป็นเฉกเช่นนี้อีกครั้งในช่วงเที่ยงของทุกๆวันเจ้าค่ะ
เจ้ารู้สาเหตุหรือไม่
รู้สิเจ้าค่ะ ก็ท่านอาจุระมาคันธิยะเนี่ย ให้ข้ามาคอยสอดส่องหาข้อผิดพลาดของนางสามาวดี เพื่อที่จะช่วยท่านพี่กำจัดมารหัวใจไงเจ้าค่ะ
เจ้ารู้แล้วจะช้าอยู่ใหญ่ จงบอกสิ่งที่เจ้ารู้มาบัดเดี๋ยวนี้ สามาวดีน้องรัก เหตุใดเจ้าถึงเจาะรูผนัง เจ้ารู้หรือไม่ สิ่งนี้หญิงสูงศักดิ์อย่างเราไม่ควรทำ
รู้เจ้าค่ะ
รู้แล้วทำไมถึงทำ แล้วนี่อะไร ดอกไม้ธูปเทียน แล้วยังมีการจุดบูชาอีกด้วย เจ้ามีอะไรอ่ะ เจ้าบอกพี่มาเถิด หากพี่ช่วยได้ พี่จะช่วย ถ้าเจ้าไม่เห็นแก่เจ้าเอง เจ้าก็เห็นแก่บริวารทั้ง500คนของเจ้าเถิด หากไม่เช่นนั้น พวกนางได้หัวหลุดออกจากบ่าเป็นแน่
สืบเนื่องจากน้อง และบริวาร ที่ มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอันแรงกล้าเจ้าค่ะ ใครที่จะอยากเข้าเฝ้าพระพุทธองค์สักครั้ง แต่ ด้วยน้องเป็นหญิงราชวงศ์ จึงมีข้อห้ามมากมายเจ้าค่ะ
เจ้าเลยเจาะรูเพื่อดูพระพุทธองค์งั้นหรือ
เจ้าค่ะ เมื่อได้เห็นพระพุทธองค์ ข้า และสหาย ก็ได้บูชาด้วยดอกไม้และเครื่องหอมเจ้าค่ะ
พระพุทธองค์ คือผู้ใดกัน ทำไมเจ้าถึงยอมเสี่ยงถึงเพียงนี้
เป็นพระบรมศาสดาสมณโคดมเจ้าค่ะ ที่ทรงโปรดสัตว์ที่เมืองโกสัมพี และทรงประทับอยู่ที่อารามของท่านเศรษฐีทั้งสามเจ้าค่ะ
ท่านพี่หัวเราะ ท่านพี่หัวเราะที่นางสามาวดีมันช่างไร้สาระสิ้นดีใช่ไหมเจ้าคะ ท่านเป็นจุดธูปจุดเทียนบูชาพระพุทธเจ้าแหวะ ไร้สาระสิ้นดี
ไม่ได้ไร้สาระหรอกอินทิรา บัดเนี้ย สมณโคดม ผู้สร้างความอับอายให้แก่เรา ได้มาอาศัยอยู่ในเมืองโกสัมพี มันช่างดีอะไรเช่นนี้
ดีอย่างไรล่ะเจ้าคะท่านพี่
ดีที่เราจะได้แก้แค้นมันได้โดยสะดวก ถ้ามันไม่อยากแตะต้องแม้แต่ปลายเท้าของเรา มันก็ต้องไม่มีแผ่นดินจะอยู่
แล้ว พระนางสามาวดีเหรอเจ้าคะ ท่านพี่จะปล่อยให้มันลอยหูลอยตา ให้รำคาญใจเราเล่นเหรอเจ้าคะ ท่านพี่อย่าลืมนะ มันก็เป็นหนึ่งในสาวกของพระพุทธเจ้า คนที่ท่านพี่แค้นอยู่นะเจ้าคะ
ไม่ต้องห่วง เพราะข้า จะกำจัดนางสามาวดี และสาวกของมัน ไปพร้อมๆกับสมณโคดม
ข้ารอมานานแล้ว วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องการเมืองกันแล้วกัน
อีกสักประเดี๋ยวคงจะมาพระเจ้าค่ะ
ข้าแต่มหาราช ข้ามีเรื่องร้ายแรงที่จะกราบทูลท่าน ท่านน่ะจะเชื่อข้าหรือไม่
ความจริงอันใดหรือ ไหนเจ้าลองเล่ามาก่อนสิ
เรื่องของพระนางสามาวดีเจ้าค่ะ
สามาวดี ไหนเจ้าลองเล่ามาสิ
คือ
ท่านพี่ ข้ารู้นะเจ้าคะว่าท่านพี่อะ รักแล้วก็เมตตาในตัวพระนางสามาวดีดุจน้องสาว แต่ว่า เรื่องเนี้ย มันบัดสีบัดเถลิงนะเจ้าคะ อาจจะเสื่อมเสียถึงราชวงศ์ก็เป็นได้
ถ้ามีเรื่องร้ายถึงเพียงนั้น พระนาง ก็รีบแจ้งมาเถิด
มันเป็นเรื่องส่วนพระองค์ ท่านจุระมาคันธิยะ
เอาละเอาละ มาคันธิยา ไหนเจ้าลองเล่าความมาทั้งหมดสิ
คือว่า พระนางสามาวดีแอบเจาะรูที่ผนังห้อง เพื่อแอบดูชายอื่นที่ไม่ใช่พระองค์
เป็นความจริงหรือ
จริงเจ้าค่ะ นางน่ะยอมรับกับข้าเอง
เอาละ ถ้างั้นขอบใจเจ้ามากมาคันธิยา ส่วนเรื่องนี้นั้น เดี๋ยวข้าจะไปพิสูจน์ด้วยตัวข้าเอง เวลานี้ ขอข้าประชุมเรื่องการเมืองก่อนแล้วกันนะ
ได้เจ้าค่ะ
อ่ะปุโรหิต ท่านจงไปตามราชบัณฑิตมาด่วน เดี๋ยวข้าจะได้สั่งการต่อไปว่าควรจะทำอะไรบ้าง
ข้าเจ็บใจ แค้นใจสุดๆท่านอา นางสามาวดีมันไม่ได้รับโทษอย่างที่ข้าหวัง เพราะสวามีข้ากลับเห็นด้วยที่นางศรัทธาในพระพุทธศาสนา
จริงด้วยท่านอา เดี๋ยวนี้นะ นางสามาวดีและบริวารของมันน่ะ ได้จัดห้องบรรทมกลายเป็นห้องบูชาพระพุทธเจ้าไปแล้ว
นี่เราต้องพ่ายแพ้มันครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีทางเอาชนะมันได้เลยหรือท่านอา
ใจเย็นๆหลานรัก ถ้าเราทำอะไรพระนางสามาวดีไม่ได้ แล้วทำไมเราไม่หันมาเล่นงาน สมณะโคดมเรา
จริงด้วย เรื่องง่ายๆแค่นี้ ทำไมข้าถึงคิดไม่ได้นะ ดีล่ะ สมณโคดม ผู้วางองค์สูงส่ง หากถูกทาสวรรณะต่ำต้อย ด่ากล่าวว่าร้ายทุกวัน ดูสิ จะทนอยู่ได้
จริงเจ้าค่ะท่านพี่ ว่าแต่ เราจะด่ามันด้วยคำไหนดีเจ้าคะ ที่ทำให้มันเจ็บ แสบ และก็อับอาย จนอยากจะแทรกแผ่นดินหนีออกไปจากเมืองนี้
คำด่าที่ต่ำที่สุด10 ประการ เจ้าเป็นโจร เป็นคนพาล เป็นบ้า เป็นอูฐ เป็นลา เป็นวัว เป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์นรก สุคติของมันจะไม่มี มีแต่เพียงทุกขติอย่างเดียว
10 คำนี้แหละที่เหมาะสมกับสมณโคดมที่สุด
ใช่เจ้าค่ะ
แค่ระยะทางห่างกันไกลเพียงร่างกาย หัวใจฉันยังไม่ห่างหายรู้ไหม ถ้ายังรักกันอยากวอนเธอโปรดเห็นใจ เข้ามาใกล้กันอย่าทิ้งฉันไว้เลย การเวลา อาจเปลี่ยนคนมามากมาย แต่ใจฉันมันไม่เคยหมุนตามกาลเวลาและเธอรู้ไหม ว่าเป็นเพราะอะไร นี่คือแรงรักที่ฉันมีต่อเธอ นี่คือ ใจฉันที่มันไม่เคยลืมเธอได้ลงและอยากจะรู้อยู่เหมือนกันว่าเธอยังซื่อตรง มันคงกับฉัน หรือเปล่า นี่คือแรงรักที่ฉันมีต่อเธอ นี่คือใจฉัน ที่มันไม่เคยลืมเธอได้ลงและอยากจะรู้ อยู่เหมือนกันว่าเธอยังซื่อตรง มันคงกับฉัน หรือเปล่า